สวัสดีค่ะ ขนมจีนแกงใต้มาแล้วจ้า
เออ อีหนูเอ้ย ขนมจีนของเอ็งอะ รสเด็ดเผ็ดมันจริงๆ ว่ะ
พ่อจ๋าแม่จ๋า ทานข้าวหรือยังจ๊ะ เชิญทางนี้เลยจ้า ราคา 50 บาทเพียงเท่านั้นค่ะแม่จ๋า
หรอยแล้วพี่น้องเออ
อย่ารอช้า มาทางนี้กันเลยจ้า
หรอยจังโว้ เออ อีหนูเอ้ย ขนมจีนของเอ็งอะ รสเด็ดเผ็ดมันจริงๆ ว่ะ
ขนมจีนอร่อยอร่อยต้องอิหอยจุ๊บเท่านั้นจ้ะแม่จ๋า
มันแหละ หรอยแล้วพี่น้องเออ 50 บาทเท่านั้น
ไม่ชิมวันนี้จะติดใจเหรอจ๊ะ มาเลย มาเลย
หรอยจังโว้
อร่อยเด็ดถึงเครื่องพริกแกงใต้
เพียง 50 บาทเท่านั้น
มาชิมได้เลยนะคะ ขนมจีนแกงใต้อิหอยจุ๊บจ้า
ไม่ออกเลย พี่น้องเอ้ย 50 บาทเท่านั้น กินขนมจีนให้อร่อย ของปักษ์ใต้ ต้องอิหอยจุ๊บ อิหอยจุ๊บ อิหอยจุ๊บ